ดวงตกลำบากและอยากรวย ให้แก้กรรมตามนี้ เราต้องแก้ที่ดวง สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราว ที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ชีวิตเราถึงแม้จะต้องสู้มาด้วยมานะพยายามเป็นหลัก แต่ก็อย่าลืมว่า ฟ้ายังลิขิตชีวิตเราด้วยส่วนหนึ่ง เราต้องแก้ที่ดวงด้วย ดวงเรา กรรมเราก็เหมือนกับน้ำแก้วหนึ่ง หากว่ามีสิ่งสกปรกตกลงไปแล้ว ก็ใช่ว่าจะต้องเทน้ำทิ้งได้สิ่งที่พอจะทำได้ก็คือ ไม่เติมสิ่งสกปรกลงไปอีก เลือกที่จะเติมแต่น้ำใสสะอาด เพื่อให้มีแต่น้ำที่สะอาดมากขึ้น มากขึ้น มากขึ้น จนลืมไปเลยว่าเคยมีสิ่งสกปรกมาก่อน กรรมเราลบไม่ได้ เราทำอะไรไม่ดีไว้ก็ต้องชดใช้ แต่ชีวิตที่ดีขึ้น เราเลือกสร้างบุญบารมีเสียตั้งแต่วันนี้ อาจารย์เทียนพัฒน์ตรวจกรรมด้วยพลังจิต ได้กล่าวถึงวิธีแก้กรรมไว้ว่า ใครก็ตามที่ลำบากและอยากรวย มีสูตรแก้กรรมมาฝาก โดยมีข้อแม้ว่า ต้องตั้งมั่นและสัญญากับตัวเองอย่างมั่นคงดังนี้ หนึ่ง เราจะถือศีลห้าอย่างเคร่งครัด หากคิดว่ายาก ให้เริ่มจากการรักษาศีลเป็นเวลาก่อน เช่นเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา เราจะไม่ยอมให้ศีลห้าของเราขาดแม้แต่นิดเดียว ต่อไปอารมณ์จะเริ่มชินและรักษาศีลได้ทั้งวัน สอง นั่งสมาธิทุกวัน อู้ไม่ได้ขี้เกียจไม่ได้ ถ้าอยากพ้นทุกข์ต้องทำ ถ้าเจ้ากรรมนายเวรขวางไม่ให้คุณรวย หรือไม่อยากให้คุณพ้นทุกข์ คุณจะไม่อยากทำข้อนี้ โดยให้ทำทุกวันใครสะดวกก่อนนอน หรือช่วงเช้า ช่วงบ่ายได้หมด โดยเริ่มดังนี้ ก่อนทำกรรมฐานหรือนั่งสมาธิ ให้อาราธนาศีลห้า หากไม่รู้ว่าภาษาบาลีว่าอย่างไร ให้พูดเป็นภาษาไทยได้เลยว่า ตั้งแต่วินาทีนี้ไป เราจะไม่ผิดศีลห้าเลย ตอนนี้ศีลห้าเราบริสุทธิ์แล้ว เท่านี้ศีลจะเต็ม ได้ผลเท่าอาราธนาศีลด้วยภาษาบาลีทุกประการ ต่อไปพูดว่า ข้าพเจ้าจะไม่เป็นศัตรูกับใคร ข้าพเจ้าเป็นมิตรกับคนและสัตว์ทั่วโลก ใครมีทุกข์หากสามารถช่วยได้ ข้าพเจ้ายินดีจะช่วย เท่าที่พอจะช่วยได้ กำลังใจจะเย็นสบายมาก เพราะทำเมตตาบารมีก่อนเข้ากรรมฐาน ตัดขันธ์ห้า โดยพิจารณาดังนี้ ร่างกายนี้มันไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกาย ร่างกายไม่มีในเรา ที่เราทนทุกข์ทรมานอยู่ทุกวันนี้ เพราะขันธ์ห้านี้ตัวเดียว ต้องทำเหน็ดเหนื่อย หาเงินหาทอง หาข้าวปลาอาหารมาปรนเปรอ มันหิวก็ทุกข์ หนาวก็ทุกข์ ร้อนก็ทุกข์ ไม่สบายยิ่งทุกข์หนัก ขึ้นชื่อว่าร่างกายเร็วๆอย่างนี้ เราไม่ต้องการมันอีกแล้ว ตายเมื่อไหร่ขอไปพระนิพพานจุดเดียวเท่านั้น ต่อไปให้เริ่มทำกรรมฐานนั่งสมาธิ ระบายลม ลมหยาบ โดยหายใจเข้าลึกๆ ยาวๆ หายใจออกยาวๆแบบทหารเกณฑ์ สี่ถึงห้า ครั้งต่อไป นั่งกรรมฐานจะนิ่งสงบขึ้นไปอีก ต่อมาก็เริ่มทำกรรมฐาน โดยหายใจเข้านึกว่าพุทธ หายใจออกนึกว่าโธ ทำวันละ สิบห้า นาทีเป็นอย่างต่ำ ทำทุกวันยิ่งดี แต่ถ้าใครชอบคาถาบทยาวๆ เช่นคาถาเงินล้าน คาถาพระศิวลี คาถาโภคทรัพย์ และอื่นๆ ก็สามารถนำมาท่อง ขณะทำกรรมฐานได้เลย โดยภาวนาไป รู้ลมไป ว่าตอนนี้เราหายใจเข้า ตอนนี้เราหายใจออก แรกๆอาจจะไม่ค่อยชำนาญ ต่อไปพอชินจิตจะสบายมากขึ้น หลังทำกรรมฐานเสร็จ พอออกจากสมาธิ นำเงินใส่กระปุก หรือบาทเล็กๆ เพื่อทำบุญโดยเฉพาะ สักหนึ่งบาท สามบาท ห้าบาท สิบบาท แล้วแต่กำลังของเราที่เราไม่เดือดร้อน ตั้งใจว่าจะนำเงินไปทำบุญสังฆทานหรือเลี้ยงพระ พอเงินในกระปุกเต็มก็นำไปทำสังฆทาน หรือถวายอาหารพระที่วัด หรือซื้ออาหารตักบาตรพระที่บิณฑบาตแถวๆบ้าน พอนำเงินในกระปุก เสร็จอย่าเพิ่งคุยกับใคร ให้รีบอุทิศส่วนกุศลนั้นทันที บทอุทิศส่วนกุศล ให้ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิทังปุญพลัง ผลบุญใดที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้ว ณ โอกาสนี้ ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่เคยล่วงเกินมาแล้ว แต่ชาติก่อนก็ดี ชาตินี้ก็ดี ขอท่านจงโมทนาและอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป และขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรที่ทำให้ข้าพเจ้า เจ็บป่วยหรือว่าติดขัดทางการงาน ขอท่านจงโมทนาส่วนกุศลนี้ ขอจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป และลูกขอกราบอาราธนาพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรม ครูบาอาจารย์ทั้งหลายสืบสืบกันมา หลวงปู่ปานวัดบางนมโค พระอริยสงฆ์ทั้งหลาย พรหมเทพทั้งหลาย เสด็จพ่อศิวะ พระแม่ศรีมหาอุมาเทวี พระพิฆเนศ พระมหาราณีลักษมีมาตา องค์ในของลูกทั้งทุกๆพระองค์ พรหมเทวดาทั่วสากลพิภพ ขอได้โปรดโมทนาส่วนกุศลทั้งหมดนี้ของลูกด้วยเถิด จากนั้นอธิษฐานบารมีต่อไปอีก ลูกขอกราบอาราธนาบารมีพระรัตนตรัย พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย สืบๆกันมา หลวงปู่ปานวัดบางนมโค หลวงพ่อฤาษี พระอริยสงฆ์ทั้งหลาย พรหมเทพทั้งหลาย เสด็จพ่อศิวะ พระแม่ศรีมหาอุมาเทวี พระพิฆเนศ พระมหาราณี ลักษมีมาตา องค์ในของลูกทุกๆพระองค์ พรหมเทวดาทั่วสากลพิภพ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ดังกล่าว โปรดประทานพรและขอบุญกุศลที่ลูกบำเพ็ญมาทุกภพทุกชาติ จงรวมตัวส่งผลให้ ให้อธิษฐานตามใจ และข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้ให้แก่เทพเจ้าทั้งหลาย ที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า องค์ในของลูกทุกๆพระองค์ และเทพเจ้าทั้งหลายทั่วสากลพิภพ ขอท่านจงโมทนาส่วนกุศลนี้ และโปรดประทานพรและคุ้มครองข้าพเจ้าด้วย และข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้ให้แก่ท่านทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้ว ให้เอ่ยชื่อถึงผู้ล่วงลับที่เรารู้จักแบบเฉพาะเจาะจงไปเลย ที่เสวยความสุขอยู่ก็ดี เสวยความทุกข์อยู่ก็ดี ขอท่านจงโมทนาส่วนกุศลนี้ พึงได้รับประโยชน์ความสุข เช่นเดียวกับที่ข้าพเจ้าจะพึงได้รับนักการบัดเดียวนี้เถิด แล้วอธิษฐานบารมีว่า ขอผลบุญนี้จงเป็นปัจจัยให้ ขอให้ใครก็ได้ ขอในเรื่องอะไรก็ได้ แล้วแต่คุณต้องการ
ครับก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในช่องครูกลด สุดท้ายนี้ครูกลดก็ขออำนาจคุณพระพุทธพระธรรม พระสงฆ์จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟัง จงมีแต่ความสุขและความเจริญนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ